อยากจะลืม
แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆรำคาญได้เลย แต่เวลาสอนถ้าไม่ตั้งใจนะมันมันไม่พัฒนา พอเราสอนตั้งใจปุ๊บอะจบชั่วโมงปุ๊บพรุ่งนี้แม่งตื่นเรามาร้องเพลงเพราะเลย
ใช่เลยเขา
มันตื่นมาปุ๊บมันจะร้องเพลงเพราะขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
เขาบอกเขาติดหัวแล้ว
อืม
เขาบอกว่าเธอไม่ต้องกังวลยังไม่ยังวนอยู่ในหัวอยู่เลย อยากจะลืมแล้ว
นี่นี่ ลืม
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 อย่าลืมเงยหน้าไปด้วย
ลืม
อยากจะลืม
อยากจะลืม
ลากยาวๆลืมอ่ะ
อยากจะลืม
อยาก
อยาก
อยากให้พอด้วย อยากจะลืม
อยากจะลืม
ลองร้องนี่ ยาวๆไปเลยนะ สบาย
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต
ๆเอาอยากจะลืมอ่ะ
อยากจะลืมมัน
เออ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  เฮ้ยเฮ้ยอยากจะลืมใกล้ได้แล้ว จริง
อยากจะลืม
ๆ ลืมมึงผิดเว้ย มึงต้องตั้งใจจริงๆดิเบส
อยาก อยากอยาก
มันจะได้แบบเผื่อใช้เรื่องอื่นได้ตั้งใจกูต้องจำให้ได้ในสิ่งที่
อยากจะลืม
ลืม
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 เออเออเออ
ลืม
อืมอืม
อยากจะลืม อยากจะลืม
ตั้งไงลอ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 งคำว่าลืมจริง ลืม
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 อืม อยากจะลืม
ลืม ลืม
อืมอืมอืม
อยากจะลืม
อืมอืมอืม
ลืม อยากจะลืม
ลืมมันมันยังไม่ดี
อยาก
อย่าไปอย่าไปกระแทกลืมแต่มันคำว่าเมื่อกี้คำว่าอยากจะเพาะแล้ว
อยากจะลืม
เอาใหม่
ลืม
เออ
อยากจะลืม
ลืม
ลืม
ลืม แค่นี้เองลืม
ลืม ลืม
เออเอาแค่ได้แค่เนี้ยเบส
ลืม อยากจะลืม
เออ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 ใช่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 อันนี้ดีขึ้นแล้วแต่ว่าเอาให้สบายขึ้น
เฮ้ยอันเนี้ยเฮ้ยพอขึ้นอันนี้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  อยากจะลืมกระแทกกระแทกดีเหรอดีไหมดีเหรอ
เอาเว้ย ถามเลยดีขึ้นเยอะเปล่า
ดีดีขึ้นเยอะไหม
ดีขึ้นเยอะมากอันอันล่าสุดอันล่าสุดเนี่ยโอเคแล้วอันล่าสุดนี่โอเคแล้วแต่ว่าว่าว่าดีขึ้นเยอะมากเนี่ยอ่ะอย่างน้อยทรมานมาสิบนาทีอ่ะแต่มันดีขึ้นเยอะแล้วเอ้ยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมต่อต่อต่อเดี๋ยวดีขึ้นเลยอันล่าสุดดีแล้ว
อ่ะ ล่าสุด อ่ะเขาบอกดีก็ดีขึ้น อยากจะลืม
ลืมให้เพราะวันนี้
อยากจะ
ลืมสบายสบายคราวนี้คราวนี้ไม่ต้องยกมือแล้วมันผ่อนคลายได้แล้ว
ลืม ลืม
อยากจะลืม
อยากจะลืม
เออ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 ไปไปไป
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิดถึงวันนั้น <coughs> ไม่ไหวสูงอะ
เออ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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้วดีใจเว้ยกูจะได้นอนแล้วไปต่อต่อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แต่ดีขึ้นแล้วโอ้ยดีขึ้นเนี่ยเนี่ย
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต
ต่ำไปต่ำไปมันไม่ไม่มันเบาเกินเอาใหม่เอาใหม่แต่แต่ดีแล้วดีแล้วเอาเอาลองเอาอยากจะลืมก่อนเดี๋ยวแม่งลืม ตั้งใจร้องก่อนให้มันแบบมีแรงร้องหน่อย
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต
เอาใหม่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 
วิ
ยืนยืนยืนโหยไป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 เออ เด็กเรียนร้องเพลงมันต้องยืน ตั้งใจอยากจะลืมได้แล้วเมื่อกี้เอาเอาร้องเปล่าร้องเปล่าก่อนดิ
อยากจะลืม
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 ลืม
ลืม
แล้วพอเรื่องราววุ่นวายในชีวิตอ่ะให้กำลังมันเหมือนเดิมแล้ววีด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 เปิดเลยเปิดเลย
อยากจะลืม
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีลืมแล้วมึงกันลืมแล้ว ลืม
อยากจะลืม
เออเออไปใกล้ด้วยเพื่อนมันฟังด้วย
อยากจะลืม
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เพราะไม่เพราะไม่เพราะ
ลืมลืมกระแทกไป
ให้ทุกอย่างมันนุ่มร้องให้มันเพราะเว้ย
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต
มิดสูงสูง ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วมึงนั่งร้องเถอะกูเหนื่อย
เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิดถึงวัน
เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเริ่มก่อนเริ่มก่อนแต่ว่ากูอย่างน้อยได้อยากจะลืมแล้ว
อยากอยากจะลืม
แต่พอขึ้นเวลามึงร้องคราวนี้มึงจะร้องเพลงแบบสมมติมันดึกเกินมึงก็จะร้องเสียงเบาๆประมาณเนี้ยเพื่อนๆก็จะ เฮ้ยสบายสบายขึ้น
อยากจะลืม
ลองเลื่อนเก้าอี้เข้าอีกเพื่อนๆได้ยินเสียงรอบเนี้ยอยากจะลืมรอบเนี้ยมันจะเพาะสามในสามรอบเนี้ยมันจะมีเพาะอันนึงละ
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต
ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีไม่ดี
วีดมันไปไม่ถึง
ไม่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 มึงหมดแรงมึงหมดแรงมึงต้องเอาใหม่เลย อยากจะลืมจำจำทุกคำร้องอ่ะมันจะต้องแบบ
อยากจะลืม
เออลืม
ลืม
เออเออเออไปไปคือตั้งใจทุกคำร้อง ใส่แรงให้มัน
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต
อยู่ก่อนฟังดูดีๆนะเรื่องราววุ่นวาย
เรื่องราววุ่นวาย
ฮับลงเข้าไป มึงจะร้องคำว่าเรื่องราววุ่นวายอ่ะแล้วสิ่งวิทย์มึงจะไม่หายก็คือมึงต้องฮับลมเยอะๆฮับแบบน่าเกลียดไปเลยตอนแรกที่ว่าเราเราฮับหลังคำว่าลืมอ่ะอยากจะลืมแล้วฮับไปเยอะๆเลยมึงจะได้มีเก็บแรงเก็บเสียงไว้ร้องตอนคำว่าวิทย์ปะลองดูฮับลมกูจะบอกฮับลมมึงฮับไปเลยแบบไม่ต้องกลัวน่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะตั้งใจร้องอยากจะลืมให้พอก่อน
อยากจะลืม
ฮับลม
เรื่องเล่าวุ่นวายในชีวิต
วิทย์ เห็นไหม
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
มีแล้วมึงมีแรงร้องคำว่าวิทย์แล้ว
เฮ้ยมีคำอะไร
ส่วนกูหมดแรงแล้วอี
วิทย์แล้วมีเฮ้ย
เออเออเนี่ยมึงร้องมีมือแรงร้องคำว่าวิทย์ละจากที่มึงร้องไม่ได้อะตอนเนี้ยมึงจะร้องคำว่าวิทย์ได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยทำไม ชอบชอบ
ตั้งใจร้องแต่คำแรกนะ
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต
เออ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 
เรื่องราวยังวนเวียนทำให้คิด
หายใจ
ถึงวันนั้นยังไม่จางเปล่าโอ
แต่เริ่มแต่เริ่มเข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจแล้ววันละท่อนวันละท่อนวันละท่อนแล้วก็ไปไปปรับแปลงแต่ว่าคือคราวเนี้ยร้องตั้งใจดีๆนะแล้วร้องร้องให้มันนุ่มสบายอย่าไปเน้นอย่าไปเลยเลยอยากจะลืมเหมือนร้องแบบ
มาราธอน อยากจะลืม
สบายๆเลย แต่ว่าคำว่าลืมต้องถึงลืม
อยากจะลืม
อ่ะลองร้องกับเพลงคือคือถ้ากูยกมืองี้มันต้องไปให้ถึงนะ แล้วพอหมดปุ๊บหายใจคือหายใจ ร้องสบายสบายสบายอย่ากระแทกนะ มา
อยากจะลืม เรื่องราวผมเก็บลมไม่ทัน
มึงไม่ใช่เก็บลงไปทำมึงร้องเสียงต่ำเกินด้วย
อยากจะลืม
ลืม เอาใหม่เอาใหม่
ลืม
ตั้งใจตั้งใจ
อยากจะลืม
ลืมลืมลืมมึงลืมละ
อยากจะลืม
ลืม
ลืม
เออลืมเหมือนเรียกคนลืมลืมอ่ะ
อยากจะลืม
ลืม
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 อยากจะลืม
อยากจะลืม
อ่ะ
อยากจะลืม อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวยังวนเวียนทำให้คิด
หายใจ
ถึงวัน
เฮ้ย หายใจทางปากไม่ได้ทางจมูก
ถึงวันนั้น
เออ เอาใหม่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 เมื่อกี้พอเมื่อกี้พอเมื่อกี้พอ หายใจทางปากนะเว้ย
อยากจะลืม
หายใจเข้าปาก
เรื่องราววุ่นวายในชีวิตเรื่องราววุ่นวาย
ผิดผิดผิดคีย์แต่แต่ว่าแต่ว่าร้องเพราะขึ้นละร้องเพราะขึ้นละ
อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้
มึงไปจำเนื้อให้ได้ก่อนไอ้เบส
อันนึงอันนึงอันนึงไม่ไม่